ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตอภิปรายใน ยติเรื่องร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพ.ศ.ซึ่งในภาพรวมกระผมเห็นด้วย และพร้อมที่จะรับหลักการในวาระที่หนึ่ง แต่กระผมมี ขอ PowerPoint กระผมมี ข้อสังเกตหลักๆอยู่2ประเด็นนะครับ เพื่อที่จะให้คณะกรรมาธิการที่จะได้ตั้งขึ้น ได้ดำเนินการต่อไปประการแรก กรณีการจัดทำ ประชามติเนี่ยตามพระราชบัญญัติข้อยุติ ตามมาตรา 13 ต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง เป็นจำนวนเสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง และมีจำนวนเสียงเป็นกึ่งหนึ่ง ของผู้มาออกเสียง ในประเด็นนี้เนี่ย ในการทำประชามตินั้นในรัฐธรรมนูญปี 60 ก็จะมีอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกคือเรื่องที่คณะรัฐมนตรีขอให้ทำประเด็นที่2คือเรื่อง การทำประชามติตาม หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ กระผมเห็นว่า ตามที่ยกร่างมาเนี่ยในมาตรา 13 นั้น การออกเสียงประชามติที่จะถือว่า มีข้อยุติในเรื่องที่จัดทำประชามติต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเป็นจำนวนเสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง และมีจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงในเรื่องที่จัดทำประชามตินั้น อันนี้เป็นการเขียนที่ ให้สั้น แต่บางครั้งพอสั้นแล้วมันก็จะไม่ความก็จะเสียไป ถ้าในปี 52 นั้นมาตราเขาตรงกับมาตรา 9 จะเขียนได้ครอบคลุมและสามารถนำไปปฏิบัติได้ดีกว่า เราอย่าลืมว่าพี่น้องประชาชน อยู่ในภูมิลำเนาเนี่ยที่ไม่อยู่เนี่ยมีจำนวนมาก เป็น10 ล้านคนในกรุงเทพนี่ก็ 4-5 ล้านคนแล้วที่มาจากจังหวัดต่างๆมันถ้าเราทำประชามติ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความเห็นของรัฐบาล เช่นเรื่องคาสิโน ควรจะมีหรือไม่แวตควรจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่เขาไม่เสียประโยชน์มากเขาก็จะไม่ไปลงคะแนนเสียง เพราะพี่น้องประชาชนจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนามีค่าใช้จ่าย แล้วไม่ใช่การเลือกตั้งทั่วไปไม่มีหัวคะแนนคอยดูแลด้วย ก็ยิ่งทำให้การ คาดหวังว่าจะได้ผู้มาออกเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงนั้นเป็นไปได้ยาก และประเด็นนี้จึงควรจะยกเว้นไว้ ว่าไม่ เอาแค่ เสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์ ยกเว้นกรณีที่กฎหมายกำหนดเช่นกรณีของรัฐธรรมนูญจะต้อง ได้เสียงเกินจะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง อันนั้นก็พอรับได้นะครับมันจึงอยากฝากประเด็นนี้ไว้ ตามที่ผมขอเสนอแก้ไขว่าข้อยุติใช้เพียงเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงโดยไม่กำหนดจำนวน ใน เรื่องนี้เนี่ย ในประเด็นที่2ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขอไปแผ่นที่2นะฮะแผ่นสุดท้ายแผ่นที่3ฮะ การออกเสียงประชามติที่จะถือว่ามีข้อยุตินั้น กรณีการคิดจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาออกเสียงในเรื่องที่จะทำประชามติ เกินกึ่งหนึ่งของผู้มาออกเสียง ผู้มาออกเสียงเนี่ยจะมีทั้งบัตรดีและบัตรเสีย จากสถิติแม้แต่การเลือกตั้งทั่วไป บัตรเสียก็จะมีอยู่ประมาณ2% 3% ถ้ามีผู้มาออกเสียงสัก30 ล้านคน จะมีบัตรเสียอาจจะถึง1 ล้านใบหรือมากกว่านั้น มันถ้าเราใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ย มันก็จะต้องใช้15 ล้านกว่านะจาก30 ล้านแต่ถ้าเราเขียนว่า ให้เกินกึ่งหนึ่งของ บัตร หรือบัตรใบคะแนนที่เป็นบัตรดี ซึ่งอาจจะมีอยู่28 ล้านก็ใช้เสียงแค่14 ล้านกว่าๆเห็นว่าต่างกันวิธีเขียน2วิธีนี้ ผมจึงอยากจะเสนอว่าให้เปลี่ยนเป็นจำนวนเสียง เกินกึ่งหนึ่งของบัตรของประชามติที่เป็นบัตรดี เพราะว่าการทำประชามติแต่ละครั้งนั้นน่ะใช้งบประมาณสูงนะครับ ท่าน เลขาธิการกกต.ซึ่งนั่งฟังเราอยู่เนี่ย ท่านได้แจ้งเมื่อวันที่3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองว่าการทำประชามติใช้เงินประมาณ 3,150 ล้านบาท แต่ถ้าจะทำโดยคำนึงถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อาจจะต้องใช้เงินถึง 4,062 ล้านบาท มันท่านจะเห็นว่าเราใช้เงิน 3-4,000 ล้านบาทในการทำประชามติ ถ้ารัฐบาลปรึกษาหารือในเรื่องหนึ่งเรื่องใด แล้วผลปรากฏว่าคนออกมาไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ก็จะเสียเงินเปล่าหรือว่า เสียงที่เกินกึ่งหนึ่งนั้น สูสีกันแต่ถ้าเราตัดบัตรเสียออกไปเราคิดแค่เฉพาะบัตรดีเราก็จะได้ผลของการที่รัฐบาลได้ ถามความเห็นประชาชนซึ่งเป็นการ แสดงหรือเป็นการบ่งบอกถึงประชาธิปไตยทางตรงที่รัฐบาลต้องการความเห็นของประชาชนอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ในการที่จะแม้ ฝ่ายที่มีเสียงข้างน้อยในสภา ก็อาจจะขอให้รัฐบาลตั้งคำถามบางเรื่องบางราวที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนได้ ประเด็นสุดท้ายที่อาจจะกราบเรียน คือมาตรา 13 เนี่ยที่ผมได้กราบเรียนตอนต้นแล้วว่า เขียนไว้สั้น ซึ่งสอดคล้องกับที่ท่านพลอากาศเอก เฉลิมชัยเครืองามผมขออนุญาตพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม ที่ท่านได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีประเด็นอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้น ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับของฝ่ายค้าน ไม่ได้กำหนดนะฮะพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ได้กำหนดจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายประชามติ แต่ร่างของรัฐบาลหรือร่างของพรรคพลังประชารัฐนั้น ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมีผู้มาออกเสียงไม่น้อยกว่า1 ใน 5ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง จึงจะถือว่า ไม่เป็นการ จึงจะหาข้อยุติจากการมาลงคะแนน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็น สุดท้ายนะครับเพราะว่ากรรมาธิการกำลังพิจารณา แปรยติอยู่นะฮะ แต่อย่างไรก็ดี ถ้าเกิดการแปรยติยังคงจำนวนไว้ อาจจะเป็น1 ใน 5หรือจะเป็น2 ใน 5ก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ ขัดกับพรบประชามติฉบับนี้ มันพรบออกเสียงประชามติควรจะเขียนให้กว้างขึ้น เหมือนกับมาตรา 9 ของฉบับเดิม คือเปิดช่องไว้ว่า ให้เป็นหรือในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้ก็ให้เป็นไปตามนั้นนะครับหรือรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เพราะตรงนี้ท่านเขียนสั้นจนกระทั่งไม่ได้เปิดช่องอะไรเลยเอาแต่เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงอย่างเดียว รัฐธรรมนูญต้องหันมาดูท่านแทนที่ท่านจะต้องดูรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญไม่ใช่มีเฉพาะปี 60 มันจะมีแก้ไขเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอาจจะมีประเด็นที่ต้องการทำประชามติที่กำหนดจำนวนไว้ ก็จึงขอฝากไปทาง ผู้เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณา ในการที่จะแปรยติในมาตรา 13 ให้เขียน ให้รอบด้านครอบคลุมมากขึ้นคล้ายๆกับมาตรา 9 ของฉบับปี 52 ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะร่างรัฐธรรมนูญได้สอดคล้องกับกฎหมายประชามตินี้ครับขอบพระคุณครับ